อ่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yugithaideck นะครับผมวันนี้อ่ากลับมาอีกครั้งนะครับผมกับการเล่น deck รีวิวดีบูเตอร์ศูนย์สามนะครับผมของใหม่ที่เพิ่งมานะผม ก็จะมีวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเองนะ มีสองคนมาเล่นนะครับผมผมมาเป็นพิธีกรเฉยๆนะใช่ไหมพี่ดาม
จ้ะ
โอเคพวกผมสองคนเป็นพิธีกรนะครับผม ก็อ่ะแนะนำตัวหน่อยครับสองคนใครแนะนำก่อนเลย
เอ่อฝั่งผมที่เล่นเป็นดากอนเอ็มไพร์คือ แอดภูมิคิมไฮยองดอกครับ
เออเล่นเป็นสาย
เนวาน่าครับ
โอเคครับผมแล้วก็
อ่า ส่วนผมเล่นคีเตอร์สายบาซิออนฮะเอเอโวฮะ
อืม โอเคครับ น้องตั๊ด
ของตัดครับ
โอเคครับเรียกน้องตั๊ดนะผมก็วันนี้ก็เรามารีวิวนะผมก็ใครอยากสั่งซื้อสินค้าอะไรก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Yugithaideck กันนะผมก็อ่ะมาแค่นี้แล้วกันเพราะว่าเราจะไม่เสียเวลาแล้ว เราก็มาเริ่มรีวิวกันเลยมา เราเขาต่อก่อนดีกว่า อ่ะนี่
ขอลูกเต่าครับคนเริ่มก่อนนะครับผม
มากกว่าเริ่มก่อนนะ
ห้า
ผมได้ห้า
ห้าครับ
แย่
ห้า
เก้า
เก้า
อ่ะเยอะกว่า
ครับโอเค
โอเคฮะ
อ่า
โอเคไปจั่วการ์ดห้าใบครับ คนอืม
เกินฮะเกินเกิน
แต่กินนี่ ยังไม่ได้ดูเลย
ห้ามจัด
เปลี่ยนสีใบฮะ
เปลี่ยนสามครับ
เริ่มมาก็เปลี่ยนสีเลย
โอเคครับ โอเค หน้าแต่คนดูซึมๆเนาะพี่ทำ
อืม
เอามาแล้วสับกองครับผม แล้วก็ผัดกันสับกองด้วย โอเค ไป นี่เราก็ไม่ได้ทำคลิปกันนานแล้วเนาะ ไม่ค่อยมีเวลานะครับทุกคน ใช่ ไป
สตาร์
stand up Vanguard
เดินจั่วฮะ
แวนการ์ด
โอเคครับผม
วาวฮะ
สไลด์เอกครับ
เฮีย
โอเค
เทิร์นจั่วอืมทิ้งฮะ ไลท์เป็นจาวิลินฮะจบเทิร์น
โอเค
ข้อเชิญจั่วครับ ทิ้งต่อครับ ไลท์เป็นลิโนเทคของซันไลเอครับ เริ่มหลังจั่วครับหนึ่งใบหมื่นแวนครับ
ไม่การครับ
เช็ค โอเค
โนทิกเกอร์
ใช่ครับพีจี
ผ่านครับ
อืม เอาแล้วครับ
เทิร์นจั่ว
เขาถือ PG แล้วบนมือนะ
ทิ้งคีฮะ ไลท์เป็นมาสดาร์คสกิลจะไปเรียนท็อปกอง คอกามาเทควัตดาร์กลงสนาม บ้านหนึ่ง ยิงเรียหนึ่งใบ บวกได้หนึ่งหมื่นสองได้อะ
เข้าเลยครับ
เช็คครับผมบาซิออนเบสามฮะ
แดมเช็คไม่มี เอลกา
จบเทิร์นฮะ
ถ้าเดินสแตนแอนดอร์อืมที่ทิกตาครับ ไลท์เรยูถึงลิโนครับเซอร์ทิกตาจากกอง
อืมปุ๊บเปิดมาเจอเลย โอ้โห ดวง
อยู่ล่างเลย
ดวงดีใช่ใช่อยู่ล่างครับอยู่ล่าง คุณยิ้มอย่างนี้ มีท่าไปตายดินะ เอาสับกองครับเขาสับกองมั้ง
เดี๋ยวไว้จัดซะหน่อย
อืมจัดครับจัดจัด
ยิงเลย
มา
หมื่นสองแวนครับ
หมื่นห้าฮะ
ไรเช็คโอเคครับ
แน่จริงก็เปิดมา
ผ่านเลยครับ
เนี่ยนะครับ
นั่นจั่ว
เนี่ยผมเห็นกองการ์ดคุณแล้วผมขัดใจจริงๆ
ทิ้งเกสามไล่บาสบอลฮะ
อุ้ย
โอ้ย
บัตเตอร์ดาร์กที่เป็นบัสติฮอน แปลกๆนะเนี่ย
คอฟอร์ซัส
โอ้ยที่เทค
อันนี้ข้ามไปได้ไหมฮะ
ฮะ
ข้ามตีได้ครับ
ตีได้ครับ
ตีได้
ตีได้
หมื่นห้าข้างฮะฮิเทค
เข้าเลยครับ
อะ
ตีข้าง
ตีข้างตีข้าง
ปล่อยปล่อยปล่อย
ตีข้างฮะ
ปล่อยปล่อย
ไม่ก็
เอา
ลง
เอาไปสิ
ไปสิ
สอบเข้า
เอาชาร์จหนึ่ง
ลืมไปไม่ได้แมน
แวนตีฮะหมื่นห้าแวน
หมื่นห้าของได้เข้าครับสองหมื่นห้า
สองไหนครับ เช็คครับฮิว
ฮะสองหมื่นห้าได้เดียวเข้า
อ๋อ
เรียบร้อยครับ
อ๋อแวนการ์ดฮะฮิวเลยแดมอยู่กันเช็คครับกามา
โอเคครับหนึ่งแดม
โอเคสาม
ไปนะ
อืมที่ไม่กามาฮะลูกฟอร์ซัสหกหมื่นสองหมื่นห้าฮะฮิเทค
โอ้
ขอสองหมื่นคุณจะปล่อยหรือไม่โอกาสครับผมโอเค
โอเคฮะจบเถิด
ทิกสตาร์ใบที่สามไปแล้ว
เริ่มจั่วฮะ
ตอนนี้เขาติกต้านี่แทบจะหมดทุกอย่างในชีวิตเขาแล้วนะ
ไม่เหลืออะไรฮะ
อินคริติคอนไล
ไลท์เนวาน่าครับ
เนวาน่าครับผม
ไม่กดเทคเลยยูครับ
โอเค
เพราะเพราะไว้หน้าไปแล้วนะทุกคนนี่เผื่อเผื่อไม่เห็นนะผมนี่นะ
ไปแล้วอะหน่วยแดม
นี่จ้า
ใบเดียวในกอง
ไปแล้ว
ขอครับเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งไม่ลงสนาม เปิดเจ็ดหยิบโอเวอร์เดย์หนึ่งใบครับ การ์ดที่มีความสามารถโอเวอร์เดย์
เขาจะเจอหรือไม่ เดี๋ยวเจอในทิกเกอร์นะ
อาลุกครับ
อืมพอสุด
ใช่เหรอ
โอ้ยใช่
ไม่ใช่ดิ
อันนั้นออฟฟิศนะ
เอาฟินมาไงอะพอสวนก็มา
มาเดี๋ยวผมนั่งคุมเข้ม
ทิ้งมือหนึ่งเทคเนวาน่าครับ
ชุบ
ป่ากัดเล็บโอเวอร์เดย์ครับ
คอสเกียร์ละตอนนี้ ปัดห้าพันใช่ไหม
ใช่ครับเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งต่อสอง
ปัดห้าพัน
อะไรมันจะเพิ่มได้อะ
ใจเย็นดีดูดิ
ใจเย็นครับใจเย็น
สิบสามตีไปครับ
ไม่กาดครับ
สิบหนึ่งดอพลังข้างครับจั่ว
อุ้ย อืมหนึ่งแดม
แอมเช็คครับชี้ฮะออแบงการ์ด
โอเคครับ นี่ครับแปะมือ
สามสิบสามเป็นกาดครับ
ไม่กาดครับ เช็คครับชี้ออฟอร์ซัส
คลิกโอเคครับ จบเทิร์นเนาะ
ผ่านเลยครับ
โอเค อืม มืออย่างนี้
แซนดอร์โซตาร่าอะไรฮะบลาสยอนชัวร์เออโซตาร่าอย่างนี้
อ้าวเพอร์โซนาอ่าเพอร์โซนาสักครู่หนึ่ง
เออสุดเลย
นี่จ้ะเพอร์โซนา
เฉีย
ไม่ใช่เพอร์ซูสินะควา
เดี๋ยวละ
ไอเสาอะ
คอกามาแล้วกดเทคฮะ คอนากูเอล แล้วก็ใช้ ออเดอร์
วัดหนึ่ง
วัดหนึ่งโซหนึ่ง
ความสามารถอะไรมั้งครับ
มีการลงเกียร์สาม มีสองใบ เลือกหนึ่งใบบวกห้าพันเลือกกามาครับบวกห้าพัน
กามาโอเคครับผม ตามหมาบวกห้าพันนะครับผม
มีสามใบได้จั่วหนึ่ง มีสี่ใบมากกว่าได้บวกแวนหนึ่งได้ฮะ
อ๋อ ก็คือไม่ได้บวก ไม่ได้เป็นไม่นับแวนด้วยเนาะที่นั่น
แล้วแวนเลยใช่ฮะ
โอ้ มีทั้งพิซซ่าทั้งไรทางฝั่งคุณคิมฮยองล็อกนะผม จะทำยังไงต่อไป
อะโอเคครับแพทเทิร์นกามาตีสกิลมีเกียร์สามสามใบหรือมากกว่า บัตรอีกห้าพันฮะ เป็นอ่า
สามสิบห้า
สามสิบห้าฮะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวทุกตัวจะปัดสองพันด้วยนะ
อ๋อใช่
เดี๋ยวสักครู่นึงอ๋อไม่มีอะ
ไม่มีไม่ได้ไม่มี
งั้นผมปัดให้สองหมื่น
อืม
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปะเลขสองแทน
โอเค
ปล่อยครับ damage check
โอเคทิกต้าไปสี่ไปแล้วหมดหมดกองแล้ว
หมด
แวนตีฮะยี่สิบห้าสามได้ฮะ
ยี่ห้า
ยี่ห้าพอจะได้ฮะ
perfect perfect guard ครับทิ้งดอก
โอเคฮะ เบิ้ลได้ฟอนต์ฮะแถวหน้าออหมื่น
สักครู่ครับ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวแปะขออนุญาตแปะชุบชุบ
เดี๋ยวผมให้อันนี้
ฮะโอ้ยใจเย็นเช็คกันเช็คโอเวอร์ฮะ
เฮ้ยใจเย็นๆ โอ้โห อ่าร้อยล้าน
ให้ฟอร์ซัสฮะ
โอเคครับอ่าอ่าต่อนี่เอาจั่ว
เอาโอเวอร์ออกเกม จั่วหนึ่งใบ
อ๋อเรียนได้ได้เนาะ
ไปได้ฮะ อีกเช็คครับผมขี้อืม มือกี่ใบฮะ
มือหกใบครับ
หกใบคีออฟอร์ซัสฮะ
โอเค คีพลังออไปเลยเนาะ
ครับผม
คลิเฮ้ยพล
ขี้เดียวฮะ
คีหนึ่ง
ขี้เดียวฮะ
พี่จี
พีจีใช่ใช่ใช่
อ๋อ ลืม อืมฟาร์ตีฮะร้อยล้านสองคีฮะ
ได้ได้
ได้ได้ฮะ
คุณต้องพีจีอีกใบแล้วแหละ
พีจีครับ
จีโอ
อ่า
เอาแล้วครับ
เคฮะเอาละ
เกณฑ์หนึ่งครับ
คาวินได
ทวินได้ฮะ
เฟอร์เตอร์เช็คโด
เกรดสามเกรดสาม
เอสาม
สกิล อืม บาซิออน ทิ้ง รับลุก ลุก ฟอร์ซัส ฟอร์ซัสตีฮะ
คุณต้องพีจีอีกใบแล้ว
เข้ามา เข้ามาเลยครับ
ทวินได้ฮะ
โดยเช็คมอนนิเกอร์แถวหน้าหมื่น
ฟอนต์ฮะแถวหน้าออหมื่น ฮิลลิกเกอร์
ฮิลทิกเกอร์ฮิลไม่ได้
ฮิวไม่ได้พลังกามา
โอเค แต่ก็ลุกไม่ได้เนาะ
สอง
ไม่ได้สองคีฮะ
หนึ่งแดมสองแดม โอเค
หนึ่งครับ ตีฮิตเขาชาร์จหนึ่งโซชาร์จหนึ่งแล้วก็
โอเค
จบเทิร์นนะ
อ๋อโอเวอร์มันได้ได้จนจบเทิร์นนะเนาะ
ใช่ฮะ
เข้าแดนสแตน
โอเค
คุณมาคลิปแรกคุณก็โม้เลยนะ
แตนดอ
อืมมากี้แหละ
เดี๋ยวคลิปหน้าไม่มีฮะ
ไม่มีละ
เออเดี๋ยวคลิปหน้า
เออเอาเอาออก
เพอร์โซนา
ไม่มีแล้ว
อะเอาออกอะ
เพอ
เฮ้ยใจเย็น
คลิปหน้า
ร์โซนาอะไรครับจั่ว
โอ้ย มาแล้ว
อุ้ย เดี๋ยวผมแปะเต่า
ทำไมแดมมันดูห่างเหินกันจังเลย
เฮ้ยมือมือเยอะมากครับ ฝั่งนี้จะแก้เกมครับด้วยการทิ้ง heal trigger โชว์บอกเขาไปแล้วว่า ผมไม่มีอะนะครับผม
ชุบติ๊กตา
จบเด็กตรามานะครับ
สตาร์
มาอีกแล้วครับ
โอเวอร์เดบ้านหนึ่งครับ
มันจะเอาจั่วอีกแล้วครับ ปัด
ติดติ๊กเกอร์หรือเปล่า
จั่วอีกใบอื้อหือไม่ติดก็ไม่รู้จะว่ายังไง คอสเกียร์
โอ้ย คอสเกียร์นะ
ปัดหมื่นห้าใช่ไหม
ปัดหมื่นห้าครับ
อืมบวกพลังตามฐานนะผมผมน้องตัดที่มือเยอะขนาดนั้นไม่ต้องคิดหรอกครับ มือคุณเยอะขนาดนี้
กาทิพย์ฮะ
สรุปถือแต่เกสาพอ
แวนการ์ดโจมตีเขาเคาน์เตอร์บัสหนึ่ง ตัวแวนปัดหมื่นแล้วก็ตัวที่มีความสามารถโอเวอร์เดปัดอีกหมื่นครับ
ตัว อะ โอเคครับปัดอีกหมื่นอะ
สองสามหมื่นสามครับ
ไม่กล้าครับ
ทวินไร
First check
บอดบอด
จะไม่เช็คกามา
ครับ
อาลุกโจมตี ตีอยู่ที่สองหมื่นห้าสามหมื่นห้าครับ
โรสุน่า
สามหมื่นสามแล้วก็ตัวนี้ฮะ ชิวบวกห้าพันตามจำนวนเกรดสามทุกสองใบฮะ
โอเคครับ
โอเค เป็นเชี่ยวหมื่นเนาะ
ชิวหมื่น
โอเค
สองหมื่นสามสามหมื่นสามสามหมื่นสามสามหมื่นสามสี่หมื่นสี่สี่หมื่นสามสี่หมื่นแปดสี่หมื่นแปด
ห้าสิบหก
ห้าหมื่นหกเคาน์เตอร์บาร์
กดเทคด้วย โอ้ย เขาเอากดเทคเลย
ห้าหมื่นหก
บอยหมื่นห้าไหม
บวกห้าหมื่นหกบวกหมื่น
โอเค อ่าห้าห้าหมื่นหกก็จะเป็นเจ็ดหมื่นหนึ่งครับสองขีด
เจ็ดหมื่นหนึ่ง
หมื่นกี่ใบฮะ
สองคิ มือสามหกใบครับ
เท่าเดิม
อืมเจ็ดหมื่นใช่ไหมฮะ
เจ็ดหมื่นหนึ่งครับ
เจ็ดหมื่นหนึ่ง
เจ็ดหมื่นหนึ่ง
คุณต้องพีจีแหละ พีจีซะสิ
ถ้ามีอะนะ
กาสดเหรอ
สามหมื่นสามสี่สามห้าสามหกหมื่นสามเจ็ดหมื่นแปด
โอเค
อุ้ย
โอเคเป็นเจ็ดแปด
คุณกาด เวอร์มาก
อืมไส้หลุดเลย
อืม ตอนนี้ไส้ไหลแล้วนะครับผมไม่เหลือแล้วนะผมไส้อ้าว
สแตนด์รอ
คือคุณโดนโมใช่ไหม
ใช่
โฆษณาอะไรฮะ
ผมบอก เอาแล้วครับผม
เขามีเพอร์อีกแล้ว
บราซิล จั่วหนึ่ง
เดี๋ยวแปะเพื่อให้คีโมอีกแล้วครับ
คนคนนี้เขาได้เพอร์ทุกรอบ
เก่งเกินละรอบหน้าไม่ให้มา พอพอละ
เปเปซอนคอ
รอบหน้า รอบหน้ามาไม่ได้แล้วเนี่ย
คอ
พอพอเลย
เอสล็อกเอนเจิลลงสนามโซหนึ่ง
ดูหัวกอง
ขอขอกอง
โมอีกไม่จ่ายค่าตัวนะ
นะ แปะแปะ
เฮ้ย
โอ้โห
อุ้ย
สามช่อง
อุ้ย
เลียเขาจะเอาอะไรอะถ้าคุณ
เทได้ได้ฮะ
อือหือ
กระจอกครับ
สี่สองห้าสองได้ฮะ
สองแปดสี่สิบสาม
สี่สามโอเคฮะ
เอ้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึง
แปดสองพัน
แปะสองพันก่อนชวบ
โอเคฮะ
สองได้เข้าครับ
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
เราเราเราไม่มีสองพันกันเลย
บราซิออนนะเซคันเช็ค ละโอเคหลังเอลตีฮะ สกิลบาสองเดนในการเองสี่ใบ ได้เช็คได้ฮะ
อุ้ยสองเลย
มันจะเป็นบวกอีกห้าพันนะ
อ๋อบัตรอีกห้าพันนี่ครับ
สามหมื่นฮะสองได้
เป็น
สองแปด ตอนนี้ดอกมีกี่ใบครับ
เกินเกินแล้วแหละครับ
เกินแล้วนะฮะต้อง
ผมว่าเกินแล้ว
สองแปด
คีย์
เกิน
สามแปดสี่สิบสามครับ
สี่สิบสามสองได้
สองตัวให้
สองได้
ทวิตได้ฮะ ฟอนต์ครับแถวหน้าอหมื่น
สักครู่ อืมแปะเอ๊ะอันนี้ อันนี้เราหมุนท่าได้เนาะ
หมื่นห้าได้
อืม แวน
ต้องบอกไว้
อะ
โอเค
เดี๋ยวผมให้ลบหมื่น
นะสกัดเช็คครับ ฟอร์ซัสฮะ
เกียร์สาม
อืม มือกี่ใบฮะ
มือสองครับ
มือสองใบ
เขาเอาแน่
ยังไง ยังไง
สกิลบาร์ดิออนฮะ ทิ้งมือหนึ่ง ลุกฟอร์ซัสฮะ
โอเค
ปัดหมื่นสกิลฮะ เห็นตัวข้างหน้าลุกลุกตาม
โอ้
พูดถึง
แย่แล้วคุณ ข้างนั้นนี่ เท่าไหร่ครับ
ตี
สามห้า
เทคสามหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นฮะ
ห้าหมื่น
ปล่อยครับ
เทคเรียบร้อยฮะ
เรียบร้อยโอ้โห จบเร็วๆนะผมวันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับการเล่นของบาสเตียนกับเนวน่าที่เออได้เห็นแค่ใช้แค่ครั้งเดียวนะ ผมว่าไอ้นิมโมนะผมก็ครั้งหน้าเดี๋ยวไม่เอามาแล้วพอละ
เอาเฮ้ย
พอละพอละ
เอาไม่มีงานทำแล้วเออ
ก็โมโมโมไปแล้ว
โมไปแล้ว
เดี๋ยวไม่มีงานทำแล้ว
อ้าว
การการกุศลนะ
เอาเฮ้ยงานผมแล้วพี่
ก็ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการรีวิวนะครับผมดีมอเตอร์สิบสามของบาเตียนนี่มีของเสริมใหม่ก็คือมีตัวอะไรครับ ไหนเรารีวิวซิ
อ่าลาคูเอลฮะ
ลาคูอิล
ซับ ลาคูเอลใช่ลาคูเอล
ก็คือความสามารถอะไรมาก
อ่าสามารถฮะเมื่อตีแวนครับผมสามารถคาราบาสองเลเรียกี่ใบก็ได้ และสามารถได้เช็คได้ฮะบวกอีกห้าพัน
อ๋อ แต่ก็ถ้าจะเละถ้าถ้าเละจำนวนน้อยนี่มันก็จะต้องทิ้งมืออ่าเสียบมือ
ต้องเสียบทิ้งมือด้วยฮะ
อ่า โอเค แล้วก็มีใบไหนอีกครับ ที่เราใส่เข้ามาเพิ่ม
อ่า ตัวนี้ฮะ
อืม
แองเจิลครับผม อ่าลงสนามครับผม โซนหนึ่งดูการ์ดดู top กองหนึ่งใบ สามารถ call แถวเราตั้งได้หรือแปะกองก็ได้ฮะ
อ๋อ ก็คือไว้สองกองเนาะโอเคครับผมนี่
แค่สองกองครับผม
แล้ว ฝั่งสีแดงครับที่แตกพ่ายแพ้ครับผม
ใบแรกเลยครับ จะเป็นเวเลนาเอเปตาเอเปเตอร์ครับเทความสามารถบอกว่า
เขาสามารถ
call unit เออไม่อยู่ในสภาพ overdress call unit นี้ได้รับ
มันมีแกนี้
พลังเพิ่มขึ้นตาม
ผ่านเรส
พื้นฐานของฐาน dress นะครับ แล้วก็ใบนี้เกณฑ์หนึ่งจะบอกว่าเมื่อลงสนามบน rear blast หนึ่งดูการ์ดเจ็ดใบ
ดูโชว์ไหม
หยิบ unit ที่มีความสามารถ overdress หนึ่งใบขึ้นมือครับ แล้วก็จะเป็นใบนี้
อืม
บอกว่า
แล้วสู้
call rear guard แล้วก็ช่องการ์ดครับ บอกว่าถ้า drop zone ของคู่แข่งมีการ์ดสี่ใบหรือมากกว่า จะบวกสองพันบวก shield ห้าพันจากนั้นถ้ามีแปดใบหรือมากกว่าจะบวก shield อีกห้าพันครับ
ก็คือเอาไว้มาไว้มากาดโดยเฉพาะหรือไว้แบบคอด้วยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ
แล้วก็หลักๆ ชุดนี้นะผมจะมีขี้ทิกิเทคครับผมไหนเราลองโชว์ซิว่ายังไงมันก็จะเป็นขี้แดงก็จะเป็นหน้าตานี้นะผมนี่เลยกับส่วนของขี้เหลืองก็จะเป็นอย่างนี้นะ ซึ่งเราก็มีขายเป็นขี้ปั๊มด้วยนะผมเผื่อใครอยากได้นะนี่สักเออเราเราเรานั่นไปก่อนแต่คนพวกนี้เขาไม่มีเขาเขาไม่มีตังค์
ผมผมไม่มีฮะเงิน ใช่ฮะ
นี่
โอ้โห
เผื่อมันปิดเผื่อมันปิดไม่ได้เนี่ย
ซ้ำเติมอู
เออ
มันมันมีอีกใบอยู่ในมือ
เออก็คือมีเพออีกใบหนึ่ง
เผื่ออีกใบครับ
ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาแวะดูแวะรับชมนะผมคลิปนี้คลิปเร็วครับผมอ่า
เร็วฮะ
จบ
โคตร
จบเร็ว
เร็วๆนะผมก็
เร็วเลยฮะ
ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะผมครั้งหน้าเดี๋ยวเราก็จะมีรีวิวศูนย์สามอีกนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมทั้งผมกับพิธีกรพิธามแล้วก็เอ่อน้องบูมแล้วก็น้องตั๊ดนะครับผมนี่นะครับผมก็ทั้งสองคนก็ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
นะครับผม แล้วก็บ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายจ้าไว้เจอกันครับ
บ๊ายบา ย
เช้า